ครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ผมก็ จะมา จะมาซ่อมถ่านสว่านกัน ก็คือถ่านตัวนี้ เราชาร์จไปก็ ไม่ค่อยเก็บไฟแล้วครับ เนี่ยใช้งานก็ใช้งานแป๊บเดียวก็หมดครับ ไม่หมดใช้งานก็หมด นี่ครับชาร์จชาร์จไม่ค่อยเข้าครับ เนี่ยครับหมดแล้ว เออ ใช้งานได้ไม่นานถ่านตัวนี้เพราะถ่ายอะไร แบตเตอรี่ทุกก้อนโน้ตบุ๊กของ โน้ตบุ๊กของอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเป็นลักษณะเป็นแบตเตอรี่ขนาดนี้แบบแบบนี้ครับ อายุการใช้งานก็เราใช้ไปสักพักหนึ่ง อ่าเวลาเราชาร์จ ก็ไม่ค่อยเข้า หรือว่า เก็บไฟได้น้อยครับก็คือ เราก็มาดูกันว่า เพราะอะไร ครับเพราะอะไรเราก็กดดูกัน ว่าถ้าเราใช้ไปใช้ทำงานต่างๆสว่านแบบนี้ใช้ดีครับ ก็ สักพักเราไม่ต้องซื้อถ่านใหม่ ไม่ต้องไปซื้อก้อนใหม่ก็หลายใช้เงินเยอะ แล้วก็เราต้องดูเองว่า ซ่อมเองได้ นะครับ แบตเตอรี่ลักษณะก็จะอยู่อย่างนี้ข้างในครับ ก็จะ เป็นแบตเตอรี่เป็นก้อนๆเล็กๆนะครับก้อนก้อนหนึ่งจุด ห้าโวลต์อะไรครับก็ว่าครับ ครับ ข้างในก็จะอยู่ลักษณะนี้ สาเหตุที่ว่า เราชาร์จแล้วก็ไฟไม่ค่อยเก็บไม่ค่อยเข้า แล้วก็ เอ่อ ถ่ายออกช้าถ้าถ่ายถ่ายออกเร็ว แบตถ่ายออกเร็ว เราก็มาดูกันว่าสาเหตุหลักว่าพอแกะปุ๊บเราก็สำรวจดูว่า อ่าแบตเตอรี่ทุกก้อนอ่ะ สมบูรณ์ไหม ดูง่ายๆครับก็ดูที่ข้างขั้วขึ้นสนิมไหมโอเคนี่ก็ใช้ได้สมบูรณ์ นี่ก็ สมบูรณ์ดีอยู่ เราก็ดูไปเรื่อยๆทุกก้อน อ่าถ้าสมบูรณ์ก็โอเค ถ้าทั้งที่ใช้เครื่องวัดก็ได้ครับนะครับโอเคก็ข้างบน ทีนี้เรามาดูข้างบนกันว่า ข้างบนอ่าเนี่ยเราเห็นแล้ว เห็นจุดเสียเนี่ยครับจุดนี้ ถ้าขึ้นสนิมแบบนี้ก็คล้ายว่าน่าจะหมดอายุ การใช้งานแล้ว ลูกนี้ยังเลย ก็เขาก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆครับ นะครับ อันนี้ก้อนนี้นี่ต้องเอาออกแล้วครับ แล้วก็ น่าจะเป็นก้อนนี้ด้วย ดูก่อน ข้อนี้ก็ใกล้แล้ว ก็ ปกติบางบางทีเสียก้อนเดียวเราก็ต้องทิ้งทั้งทั้งทั้งลูกทั้งทั้งแผงแล้วก็ซื้อใหม่ ก็เป็นการสิ้นเปลืองครับถ้าเราแกะปุ๊บ เนี่ย ก็โอเคอยู่ก้อนนี้แต่ก้อนเดียวครับ ก้อนนี้ก้อนเดียว ถ้าเราลองลองทำดูว่าถ้าก้อนเดียวนะเราจะเอาเปลี่ยนก้อนนี้ครับ ก็ทำการเปลี่ยนโดยอันนี้ เราก็ต้องเอาออกครับเดี๋ยวก็ไปใส่ใหม่ ออกก่อนครับ ข้างหลังข้างหลังก็โอเคปกติดีก้อนนี้ที่ทำให้ เรามีปัญหาแล้วก็แงะออกเลย เอาออก เอาออกต้องระวังครับเพราะว่าเผื่อ ไฟก็ยังมีประจุอยู่ แล้วก็ออก แงะออก อืมนี่ก็ออกแล้ว มีครีมเราก็ใช้ครีมก็ได้อ่ามีครีมก็ ให้ครีม นี่ก็ทำให้ตรงก็ได้ ให้ตรงสภาพเดิม อันนี้ก็ได้ ระวังครับก็ ก็จะเอาก้อนนี้ออก แล้วก็ใส่ก้อนที่ผมเก็บไว้หรือว่าแบตเตอรี่นี้มีขายตาม มีขายตามตามเว็บตามอะไรครับก็มีขายแบตเตอรี่ขนาดนี้ครับ แล้วก็ ก้อนนี้ถึงข้างหลังจะดีแต่ข้างหน้าเขา รู้สึกว่า ไม่มีคุณภาพแล้ว เนี่ย ก็ แต่ต้องจำเอาไว้ครับต้องใส่ลักษณะเดิม นี่คุณลบก็บอกเดี๋ยวจะย้อนกัน โอเค ขาดก็ไม่เป็นไรเราเชื่อมมาใหม่ ก็ เอางี้ก็ได้อย่าให้ก้อนนี้ขาด อันนี้เป็นการ ประหยัดใช้แบบ เป็นการประหยัด ไปในตัวครับ ก็แข็งอยู่ครับตัดก็ได้ครับตัดออก แล้วก็หา กรรไกรมาตัดออก นี่ มีคัตเตอร์ก็ได้ มีคัตเตอร์ตัดออกเลย ก้อนนี้ แต่เราต้องจำเอาไว้ว่า ต้องเป็นขั้วลบที่เราอุ้ยเห็นไหม อันนี้ขั้วลบขั้วนี้บวกลบเขาก็ไป นั่นได้ต้องระวัง อ่า เนี่ยตัวนี้ต้องเป็นลบ แล้วเราก็อันนี้แบตเตอรี่ที่ผมเก็บเอาไว้ ที่ผมเก็บไว้ข้างบนนี้ต้องเป็นลบนะ ที่ผมเก็บเอาไว้ที่จาก อ่าของเก่า ของเก่าที่ผมเก็บเอาไว้อันนี้ครับ ตัวนี้ต้องเป็นลบอ่าอันนี้ลบก็ใส่ นะครับนี่ก็โอเคก็ใช้ได้ อ่าแล้วก็ ก็เชื่อมเข้าด้วยกันครับ ก้อนนี้มีปัญหาหรือเปล่าเราดูก่อน ไม่น่าจะมี ก็ใกล้แล้วก้อนนี้ก็ ก็ลองดูก่อน ชาร์จก็ไม่เต็มชาร์จเท่าไหร่ก็ไม่เต็มถ้าว่าแบตเตอรี่ เราไม่ค่อยดี มีคุณภาพ ตรงนี้เราก็ต้องเชื่อม ลบโอเค เชื่อมเข้าด้วย ขูดตั้งหน่อยครับ ขูด ก็ ใช้น้ำยาประสานครับ น้ำยาประสาน แล้วก็เชื่อม เชื่อมเข้าด้วยกัน อ่า ทำเองได้ครับ ถ้าเราไม่ขูดก่อน เขาก็จะไม่ค่อยติด เนี่ยเราขูดไม่สนิท ไม่ติดเลย อันล่างไม่ค่อยติด ขูดก่อน อีกอย่างหนึ่งความร้อน ความร้อนอาจจะลงไม่ถึงเขา เราก็ต้องกดความร้อนให้ถึง ถ้าเขาไม่ติด ความร้อน ติดยาก ใช้ใจเย็นๆครับ เชื่อมก็พอประมาณนี้ครับก็พอให้ติดไม่ให้เขาไหลไปไหนได้ โอเค อันนั้นก็ได้แล้ว แต่ตัวนี้ก็จะต้อง อยู่ตรงนี้ อืมตัวนี้ เขาอยู่ลักษณะ ลักษณะนี้ก็ได้ ลักษณะนี้ ยาวเกินไป ยาว ยาวเกินไป ก็ รับครับรับได้ อาจจะสูงกันสักนิดแต่ไม่เป็นไร ก็ได้ เราก็อยู่ โอเค ทีนี้ก็ โอเค ก็เสร็จสมบูรณ์ เราก็หาเทป ออกมารัด ไว้ หาเทป เทปเล่นกระดาษก็ได้ครับเป็นนี้ก็ได้ครับ เทปนี้ก็ใช้ได้ อันนี้ก็ ง่ายทำแบบง่ายๆครับ ก็ นี่เราก็ต้องใส่เหมือนเดิม ก็ต้องใส่ไว้เหมือนเดิม ต้องกันไว้เหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ต้องใส่ไว้ วันนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ น่าจะแบบนี้ เปลี่ยนเซลล์ แบตเตอรี่ครับ เขาเรียกว่าเขาเรียกเขาเรียกว่าเซลล์เซลล์แบตเตอรี่เสื่อม เราเปลี่ยนได้ ตัวนี้ อันนี้เราดูก็ โอเคถ้าตัวไหนเสียถ้าเรามีเราก็เปลี่ยนได้ เสียบตรงนี้อ่ามานิด อ่าไม่ลงครับอ่าตรงนี้แหละ ก็ให้อยู่สภาพเดิม แล้วก็ เอาลงที่เดิม ติดตรงไหนไม่รู้ ใส่ลงดู อ่าก็จะมี ช่องอยู่ แต่ว่าแล้วก็เทป ใส่ได้ละ อาจจะสูงกว่าเก่าสักนิด นะครับ แล้วก็ สำรวจดู โอเคแล้วก็ ใส่น็อตที่ก้นที่ น็อตที่เราถอดมาก็ใส่กลับที่เดิม น็อตหล่น มันมีน็อตหล่น อ๋อ ข้างในเนี้ยก็มีอยู่สองนะ ใส่ทดลองใส่สองตัวก่อนก็ได้ อืม ตัวนี้ อ๋อข้างๆดูข้างๆด้วยที่กดนี่น่าจะ ก็ไม่น่าจะใช่อะไร ดูที่ตรงนี้ ทดสอบดูก่อน อ่าก็ยังใช้ได้ นี่ขนาดเราแค่เปลี่ยนเซลล์ อ่าก็ได้ ยังใช้งานได้ดี นะ ความแรงเยอะเมื่อกี้จะจะ จะจะนั่นนะครับ แต่ตอนนี้โอเค อืม นี่ค่อนข้างจะโอเคแล้ว ทีนี้เราก็ต้องทดลองชาร์จถ่านก่อน ว่าเขาจะเก็บประจุได้ดีไหม ชาร์จประจุ ชาร์จไว้ ถ้าเราจัดให้ดีก็ลงได้ นะครับเอาใส่ที่เดิม ลงแล้ว แล้วถ้ามีน็อตอีกตัวหนึ่งผมก็ใส่ข้างนี้ผมก็จะมี ลงปกติ แล้วทีนี้ ผมก็จะลอง อ่าชาร์จ ทีนี้ ชาร์จทิ้งไว้สัก หนึ่งคืนถ้าเราไม่ใช้ ให้ ให้ได้ ให้เต็ม ปลั๊กไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นะครับเราก็ชาร์จไว้ทิ้งไว้ แบบนี้ นะครับ ชาร์จได้เหมือนเดิม แล้วประสิทธิภาพก็จะดีขึ้น ดีกว่าเดิมดีกว่าตัวเก่าเพราะตัวเก่าตัวนี้แหละที่มีปัญหาดูง่ายๆครับถ้าท่านไม่มีเครื่องมือวัดก็ดูเอาส่วนไหนที่ขึ้นสนิมแล้ว ครับ ขอบคุณครับนะสำหรับวิดีโอ ต่อไปก็ถ้ามี เทคนิคอะไรดีๆที่ว่าช่วยเหลือ กันได้ก็คือช่วยแล้วก็บอกกล่าวกันได้ก็จะ แนะนำครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ